เฮ้ยเบนแกไปไหนอะเห็นลงรูป
เออ ก็ออกมาทำงานนะดิ เก็บข้อมูลทำรายงานหน่อยอะ
เบนแกไม่กลัวโควิดเหรอวะกำลังแรงเลยเรายังไม่กล้าไปไหนเลย
เอาน่าเราฉีดวัคซีนมาแล้วตั้งสองเข็มเนี่ยแมสก็มาแอลกอฮอล์ก็มีไม่ได้เข้าใกล้ใครเลยด้วยไม่ได้กาดตกแค่นี้ก่อนนะทำงานก่อนอืมตรงนี้ก็สวยดีนะขอเล่น TikTok หน่อยดีกว่าโอ้ยบรรยากาศดีจังเลยอะถ้าเป็นช่วงปกติจะสวยขนาดไหนเนี่ยคงมีคนมาถ่ายรูปเยอะแยะน่าดูเลยอะแต่ไม่เป็นไรเราถ่ายรูปเล่นคนเดียวไปก่อนละกันเนาะน่าเสียดายนะที่เรามาคนเดียว ถ้าโควิด สิบเก้า หายเมื่อไหร่จะชวนเพื่อนๆมาให้ได้เลย แต่ตอนนี้เมื่อไปไหนอย่าลืมระวังตัวกันด้วยล่ะ ถึงแม้เราจะฉีดวัคซีนแล้ว ทุกคนก็ต้องใส่แมสล้างมือตลอด การ์ดไม่ตกด้วยนะคะ แล้วเรามาผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ
손에 닿을 듯해. 심장이 쿵해. 중독된 것처럼 자꾸 널 찾아. 마음이 계속 그리웠잖아.